โอเคครับ เดี๋ยวเรามา เอ่อ ก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีเขาอีกครั้ง
ไร
สวัสดีเขาปีท้ายคลิปใหม่
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราจะมาสปอยหนังเวนอมกันนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับเนาะ โอเค ห้า ไม่ต้องเสียเวลากันนะครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้ากดกันแล้วก็ไปเข้าคลิปกันเลยครับ พระเอก เราจะได้เจอเริ่มเรื่องมาเนี่ย เราจะได้เจอกับพระเอกนะครับ ซึ่งเขาเป็นนักข่าวนะครับ พอเพราะเขาเป็นนักข่าวที่ดีนะครับเนาะ เป็นนักข่าวที่ดี เป็นนักข่าวที่ดีนะครับท่านผู้ชม เป็นนักข่าวที่ดี แล้วเขาเนี่ย ก็ได้ทำการ ตัดมาที่เออบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ เราได้ทดลองเกี่ยวกับปรสิตเวนอมสองตัวตัวใหม่นะครับเนาะ อ๋อโอเค โอเค ขออภัยด้วยครับ คือเขาเนี่ยมันเกิดข้อผิดพลาดบางอย่างก็คือ มันเนี่ยได้ เข้าไปสิงในร่างของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ พ่นลำแล้ว ทางบริษัทเนี่ยก็ได้ เอ่อ พ่น เปิดคลื่นเสียงใส่เจ้า นักวิทยาศาสตร์นะครับ จนทำให้นักให้เวนอมที่อยู่ในตัวนั้นน่ะ หลุดออกมานะครับ พระเอกเนี่ยก็ได้ไปนัดกินข้าวกับ เอ่อ นางเอกนะครับ ซึ่งพวกเขาเป็นสามีภรรยากันแล้วนะครับ พระเอกนางเอกเนี่ยก็ดีใจมากที่มาตรงตามนัดเนาะโอเค <coughs> โอเคนะครับ แล้วก็ เราเนี่ย เออคือว่า <coughs> อืม แต่ว่าเวนกลับมาที่บริษัทอีกบริษัทต่อนะครับ ตอนนี้เจ้าเวนอมสีขาวนะครับ มันรู้สึกไม่ดีมากเลยครับสองตัวนะครับเนาะมันเนี่ยได้ทำการไปเข้าสิงเออ เจ้าหน้าที่สองคนของบริษัท พี่พูดคำหยาบก่อน บริษัทนะครับ ทางบริษัทเนี่ย ทางบริษัทโอเค ไม่เป็นไรครับ มันก็เรียกอย่างนั้นแหละ ทางบริษัทนะครับ
บดีอะไร
ดีกว่า
บดีอย่างเดี๋ยวมันก็เป็นทรงบดี
ทางบริษัทนะครับ ก็ได้ทำการขออภัยด้วยครับ ถ้าพูดคำหยาบไปอ่ะ เออคือมันเป็นชื่อแบบนี้อยู่แล้วอ่ะต่อเลยครับ บริษัทนั้นน่ะ บริษัทนั้นนะครับ ก็ได้ทำการ เออเขาเนี่ยได้ทำการปล่อยคลื่นเสียงใส่นะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เวนอมตัวนี้มันก็หลุดออกมานะครับ แล้วตอนนี้มันก็ได้กินเจ้าหน้าที่ ส่วนเจ้าของบริษัทนะครับ ก็โดนกินไปด้วยนะครับ พระเอกเนี่ยก็ได้ทำการพระเอกวอได้รู้ข่าวว่าตอนนี้หนังสือพิมพ์ออกมาว่าตอนนี้นะครับ มีเวนอมออกอาละวาดเวนอมตัวใหม่นะครับ คือสีขาวนะครับ พระเอกเนี่ยก็สั่งให้เวนอมครอบงำเขา มาช่วยกันจัดการเวนอมขาวเวนอมขาวเนี่ยมันก็ต่อสู้กับเวนอมดำนะ ซึ่งเวนอมขาวเนี่ยเหนือในทุกๆด้านเลยนะครับ โอเคแล้วเวนอมดำก็ผลักเวนอมขาวจนไปโดน จนไปโดนร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับตรงตรงที่มันเป็นร้านตรงที่เป็นเออ ไปจนไปโดนโดนที่ โดน โดนกระแทก ในร้านอาหารหนึ่งนะครับแล้วมันก็ถูกติดแก๊สนะครับเพราะว่ามีคนเปิดแก๊สทิ้งไว้อยู่นะครับ แล้วมันเนี่ยก็ได้ทำการเอ่อ ต่อสู้กับเวนอมดำนะเวนอมดำกำลังจะถูกเวนอมขาวจัดการอยู่แล้วนะครับ แล้วนะครับ แล้วพวกตำรวจเนี่ยก็เอาปืนมายิงนะครับแต่ว่าพวกตำรวจก็ไม่สามารถจะต้านทาน พวกเอ่อพวกเวนอม เวนอมขาวสองตัวได้นะครับ ก็เลยพวกตำรวจก็เลยโดนกินไปหมดเลยครับแล้วเวนอมดำก็ได้โอกาสจัดการเวนอมทั้งคู่แล้วครับแล้วก็พระเอกกับเวนอมเนี่ยก็ได้ทำการต่อสู้กับพวกมันแล้วก็สามารถจัดการเวนอมขาวทั้ง จนจนตาจนตายเนี่ยจนสิ้นใจไปเนี่ยนะครับเวนอมสีขาวก็สิ้นใจไปนะครับอีกตัวหนึ่งก็โดนอีกตัวหนึ่งก็โดนโดนเตะออก โดนเตะนะครับ ไปตรงที่เก็บแทงมาแล้วมันก็มาทับ เวนอมตัวนั้นแล้วเขาเนี่ยก็เอาขึ้นเสียงมายิงใส่ทั้งคู่นะครับจนทำให้ มา ส่งใส่ทั้งคู่นะครับจนทำให้เวนอม ขาวทั้งคู่นะครับ ได้ตายไปครับแล้วเวนอมดำก็ปลอดภัยนะครับแล้วเมืองแห่งแล้วตัวหนังไม่เอาดีกว่าแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม โอเคครับคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเนาะแล้วก่อนที่จะจบคลิปนะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมโอเค ห้ากดกันแล้วก็จบคลิปกันเลยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีเขาอีกข้างนะวิน สวัสดีเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเนาะโอเคครับ ถ้าอ่าอันนั้นน้องนาวินผมก็โอ้โอ้แมวแมว นั้นปิดคลิปเลยนะครับ บ๊ายบายครับ